คนเฒ่านี่ความจำเสื่อมแหน่จักหน่อย
เมื่อกี้เบาหวานขึ้นมาสิขึ้นไปที่เขาจำเสื่อมหรือเปล่า คันเฮาเว้าได้เป็นขอเป็นขอแต่นั้นมันก็บ่ได้ยากแต่คนเข้าใจนะ
สิได้ขึ้นเวทีและไอ
อืมสำคัญเขาบอกให้คนเข้าใจได้นะว่าได้
ขึ้นเวทีค่าอยากสั่นเนาะ
ยังยังยังอยากอันนี้อยู่นิดนึง
เออได้เรื่องแล้ว
วันนั้นเวลาเขาเฮ็ดเองมันก็ละเอียดเวลาเฮ็ดเองนะ
เฮ็ดเองมันบ่ได้สั่นแน่
เออเวลาเขาเฮ็ดเองบอกเองมันก็อีกอย่างนึงเลย
เวลามันลงไปอยู่พื้นที่ตรงนั้น
เนาะตอนนี้ก็
มันเป็นกันเอง
สบายดีนะ
คนกว่าเขาขึ้นเวทีจังซี่
คือข้าพเจ้าเองเนาะมื้อนี้ก็ชื่อว่าสมบูรณ์เนาะ ได้รับเกียรติ จากบริษัทฟาร์มโคลาเฮาเนาะมาเป็น วิทยากรเนาะหรือว่าเป็น ผู้ นักบรรยายเนาะที่จะว่าบรรยายแผนการรายได้ของ บริษัทเฮาเนาะคือแผนการตลาด แผนรายได้ เป็นตัวอย่างเนาะ ยกตัวอย่างว่าอ้าวเฒ่าก้อเนาะ เฒ่าก้อเฮาเนาะ เฒ่าก้อ ซื้อสินค้าเนาะ ของบริษัทเฮาเป็นตัวอย่างว่า กาแฟเนาะ กาแฟ วาย เอ็ม เนาะ หนึ่งชุดก็คือหนึ่งแผ่นซ่า เนาะหนึ่งชุดหนึ่งแผ่นซ่า ราคา สี่หมื่น บาทเนาะ
สิบสี่
หนึ่งแพง
สี่หมื่นแพงได้
สี่หมื่นหมื่นสี่
หนึ่งชุดเนาะ
สี่หมื่น
จะมีจีนก็สื่อกินอยู่
สี่หมื่น
หนึ่งชุดราคา หนึ่งหมื่นสี่พันบาทเนาะ หรือว่าเราซื้อกาแฟ หนึ่งชุด หนึ่งหมื่นสี่พันบาทเนาะ ก็คือเราได้เป็นตัวแทน ได้ตำแหน่งธุรกิจเลยเนาะของบริษัทเนาะ หนึ่ง หนึ่งชุดถือว่าอะไรตำแหน่งธุรกิจเลยเนาะแล้วก็ได้เที่ยวฟรีเนาะหนึ่งที่นั่งเนาะ ได้เที่ยวฟรี หนึ่งที่นั่งเนาะหนึ่งที่นั่งเนาะ นี่คือเฮา ซื้อกาแฟหนึ่งชุด หนึ่งหมื่นสี่พันบาทก็ได้เที่ยวฟรีหนึ่งที่นั่ง ถามว่าเนาะเท่าก็ เพิ่นไปซักส่วนหมู่หรือว่า แนะนำหมู่มาเนาะฝั่งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนาะ คือหนึ่งแนะนำเฒ่าคอเนาะ เท่าคอ เท่าคอนี่ก็ก็ซื้อหนึ่งชุดคือกันเนาะ ถือว่าเฮาซื้อกาแฟหนึ่งชุด หมื่นสี่พัน บาทไล่ไล่เที่ยวหนึ่งที่นั่งเนาะก็คือไล่ไล่คะแนน เจ็ดร้อยคะแนนเนาะ พี วี เนาะ แล้วเท่าก็ไปแนะนำเท่าคอ ฝั่งขวาเนาะ ก็มาซื้อกาแฟคือกันอีกนี่ หนึ่งชุดอีกเราแนะนำมาเนี่ยนะ หนึ่งชุดแล้วก็ไล่คะแนนอีกเจ็ดร้อย คะแนนอีก คือว่าเท่าข้อนี่ก็ไล่ไล่เที่ยวฟรีหนึ่งที่นั่งแล้ว บัดนี้แนะนำเท่าข้อมาอีกเท่าข้อก็ซื้อ กาแฟ หนึ่งแผ่นทราย ราคา หมื่นสี่พัน บาท เท่าข้อนี่ก็ได้เที่ยวฟรีอีกหนึ่งที่นั่งคือกัน หนึ่งที่นั่งเนาะ คือเท่าข้อก็ได้เที่ยวฟรีอีกหนึ่งที่นั่ง บังเอิญอีกเท่าข้อไปแนะนำอีกฝั่งขวานี่ ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาอีกเนาะ ไปแนะนำเท่าข้อมาอีกเนาะ เท่าข้อก็มาซื้ออีก กาแฟ หนึ่งสูตรคือกัน หนึ่งหมื่นสี่พันบาท เท่าข้อนี่ก็ ก็ได้คะแนนคือกันอีกเจ็ดร้อยคะแนนคือเก่า ถือว่าแนะนำ ชุดชุดกาแฟเฮาหนึ่งชุดนี่ถือว่า สี่พัน บาทเนาะเท่าข้อไปแนะนำเท่าข้อ ก็ได้อีก เจ็ดร้อยคะแนน ก็ได้เที่ยวฟรีอีกหนึ่งที่นั่งเนาะเนาะ เท่าข้อนี่ก็ได้เที่ยวฟรีอีกหนึ่งที่นั่ง บัดนี้ยังบ่แล้วได้เท่าก่อนแนะนำมาสองฝั่ง แต่ยัง ไล่ค่าแนะนำจากเท่าคออีกเนาะ เนี่ยไล่ค่าแนะนำจากเท่าคออีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ พี วี เนาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ของ พี วี จากเจ็ดร้อยมาคูณร้อยมันก็ได้เจ็ดร้อยแต่ร้อยร้อยเจ็ดร้อยบาทเนาะ ค่าแนะนำ เท่าคอ เท่าคอมาแนะนำเท่าคอนี่ไร เบื้องเบื้องขวามือนี่ไรเจ็ดร้อยบาทเนาะ แล้วก็แนะนำเท่าข้ออยู่เบื้องซ้ายนี่ก็ได้ค่าแนะนำไปอีกเนาะเจ็ดร้อยบาท ถือว่าได้ค่าแนะนำทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาฝั่งละเจ็ดร้อยบาท มาบวกกันก็เป็นเท่าไหร่ล่ะ เจ็ดร้อยเป็นเจ็ดร้อยบวกเจ็ดร้อยก็เป็น
คนเฮาบ่หรือคนเนาะ
หนึ่ง พันสี่ร้อยเนาะ
สบายดีท่าน
พันสี่ร้อยบาท
สบายดี
บ่ได้คอยหาข้างหลังมันมีคนมานำบ่เนี่ย
โอ้ยอาจารย์เอ้ย
ถือว่าได้ค่าแนะนำพันสี่ร้อยบาท แนะนำฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนาะแล้วเท่าก้อนยังได้เที่ยวฟรีอีกได้หนึ่งที่นั่ง
ผู้ใหม่ได้บ่ผู้เก่าได้
เอาว่าพัวฟ้าไปเลย
เท่าก้อนยังได้เที่ยวฟรีอีกหนึ่งที่นั่งเนาะ
เอาหน้าแดงมาเลยเนาะ
หลังจากว่าเราซื้อซื้อไปแล้วได้หนึ่งชุดหนึ่งแผ่นทรายเนาะ ซื้อไปแล้วหนึ่งชุดหนึ่งแผ่นทรายนี่นะราคาหมื่นสี่
แก้วเดียวก็ได้
ราคาหมื่นสี่พัน หมื่นสี่พันบาท
ใช่ ก็บ่แต่ไปขาย
เราซื้อไปแล้วในราคาหนึ่งสี่พัน
บ่แรงบ่แรง
ร้อยบาทนี่นะเราไหลเราไหลเราไหลเที่ยวฟรีได้หนึ่งที่นั่ง
ก็ดี
เรามาแนะนำฝั่งซ้ายฝั่งขวาเรายังได้เที่ยวฟรีอีกหนึ่งที่นั่งเป็นสองที่นั่งเนี่ย
ไอ้แค่ก็ดี
สำหรับว่าเท่าเท่าก้อเนาะ ผู้ว่าแนะนำฝั่งซ้ายฝั่งขวา หลังจากว่าแนะนำเท่าเท่าก้อแนะนำเท่าคอแล้วก็แนะนำเท่าข้อ แต่ว่าเราซื้อแล้วหนึ่งหนึ่งชุดนี่นะ หมื่นสี่ร้อยบาทเราไหลเที่ยวฟรีแล้วบ่เรามาแนะนำซ้ายขวาแล้วก็ยังได้เที่ยวฟรีอีกหนึ่งที่นั่งอีก ถือว่าพี่น้องว่าดีบ่นี่
ไม่ดีแล้ว
เนาะ
ดีแต่ดีว่า
ได้เที่ยวฟรีอีกหนึ่งที่นั่ง นอกจากนั้นนอกจากนั้นเนาะเราก็ยังไหลค่าบริหารนี่ ไหลค่าบริหารอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ พี วี เนาะของคะแนน แนะนำเท่าคอผมแนะนำเท่าข้อก็ได้ค่าจับคู่ เนาะในค่าแนะนำอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดร้อย คูณให้เจ็ดร้อย มันก็ออกอยู่ ห้าร้อยหกสิบเนาะนี่ค่าแนะนำซ้ายขวานี่นะ ห้าร้อยหกสิบมาบวกให้ โตค่าแนะนำตัวนี้นี่ค่าค่าแนะนำนี่ก็ ฟังได้เจ็ดร้อย เป็นพันสี่พันสี่มาบวกอีกห้าร้อยหกสิบก็เป็นเก้าร้อยหกสิบเป็นพันเก้าร้อยหกสิบบาทเนาะ เป็นพันเก้าร้อยหกสิบบาท หรือว่าพี่น้องบ้านเฮาว่าดีบ่
โอ้ยดี
บริษัทเฮาจัดให้แผนการตลาดได้หลาย ดีดีหนึ่งเฮาซื้อของเฮาได้ของแม่นบ่ เฮาได้ของ เสียเงินอยู่แต่ว่าได้ของได้ของมาขายเอากำไร ในราคากาแฟเฮานี่ หมื่นหมื่นสี่สี่พันบาทเนาะสี่พันบาทเฮาได้อยู่ เก้าสิบห้าห่อเนาะ เก้าสิบห้าห่อ ไล่เก้าสิบห้าห่อ เฮามาขายปกติเฮาเฮาขายทั่วไปราคา สามร้อยห้าสิบบาทเนาะ สามร้อยห้าสิบบาท ปกติแล้วเฮาเฮาขายทั่วไปราคาสามร้อยห้าสิบบาทแต่ว่าเฮาขายส่งนี่ราคาสองร้อยห้าสิบบาทเนาะขายส่งราคาสองร้อยห้าสิบบาทแต่ว่ามื้อนี้พิเศษเนาะคือบริคือข้าพเจ้ามาในมื้อนี้เนาะเป็นตัวแทนของบริษัทลงมานี่พิเศษมื้อนี้เฮาขายเพียงแต่สองร้อยบาทเนาะสองร้อยบาทต่อห่อเนาะมื้อนี้สองร้อยบาทต่อห่อเนาะนอกจากนั้นถ้าว่ามีผู้ซื้อสิบห่อเนาะซื้อสิบห่อนะซื้อสิบห่อแล้วทางเฮาแถมให้อีกเนาะหนึ่งห่อซื้อสิบห่อทางทางบริษัทเฮาแถมให้อีกหนึ่งห่อเนาะคือว่าพี่น้องมันเฮาว่าดีบ่
โอ้ยดีแท้ดีว่า
ดีเนาะนอกจากนั้นเนาะสมมุติว่าเท่าคอเนาะเท่าคอไปขยายต่ออีกเนาะแนะนำมาอีกฝั่งฝั่งฝั่งขวาเนาะเท่าคอไปแนะนำเท่าง้อเนาะฝั่งขวาก็มาซื้อในราคากาแฟเฮาเฟบายเอ็มเฮานี่หนึ่งสุดเนาะก็ราคาหมื่นสี่พันบาทเนาะก็ไล่เจ็ดร้อยคะแนนเท่าขอแนะนำเท่าง้อมานี่ก็ซื้อในราคาหมื่นสี่ก็ได้เจ็ดร้อยคะแนนก็ได้เที่ยวฟรีอีกเนาะนี่เท่าง้อยังได้เที่ยวฟรีอีกหนึ่งที่นั่งอีกเนาะวันนี้
บอกข่าวดีก่อน
จากนั้นเท่าขอยังไปแนะนำเท่า
บอกข่าวดีก่อน
ลอยต้น
เท่าจ้อมาอีกเนาะ
เอาเอาคุณตาเอ๊ะ
เท่าจ้อมาอีก
อันตัวคุณ
ก็มาซื้อในราคากาแฟหนึ่งชุด
แม่กิน โอ้ วันจันทร์จะเอาเงินมาถอกได้ท่านอยู่ที่โป
พันสี่ร้อยบาทอีก หนึ่งชุดก็ได้เที่ยวฟรีอีกหนึ่งที่นั่งเนาะ
วันจันทร์จะมาถอก
ได้เจ็ดร้อยคะแนนคือกัน
โอ้ต้น
ผู้อื่นโอนผู้อื่นแต่ว่าต้องเขียนแจ้งไว้
ได้เที่ยวฟรีอีกหนึ่งที่นั่ง เนาะ
เออที่นั่นแล้วแต่ว่าเราขอเราอยู่เราไปใส่ว่าน
อืมเอาก่อน
คือว่าสองต้นนะจะเอาไปละ
แม่นบ่
แม่
ได้เที่ยวฟรีอีกหนึ่งที่นั่ง
สอง เออเอาสองต้น
โอ้
ว่าคือเราว่า
เอาเอาเอาสู้สู้ดีเด้อพอเด้อใส่ใส่ใจจอยอย่างเดียวเลยจอเอาจอยอย่างเดียวโลด
ก็ได้เที่ยวฟรีอีกหนึ่งที่นั่งเนาะ
มันแรกเห็นทุกคนนะมันแรก
แต่แต่ว่า
ไล่ไล่ไปเมื่อมันเกียร์ไปยืนในเกียร์เออมันก็มาแก่เด้อ
สมมุติว่าอันนี้แนะนำมาเลยได้เที่ยวกันบ่จ๊ะ
ฮะห่วยอะไรก่อนเขาเขาแนะนำเขาเองเหรอ
บ่ช่วงว่าเจ้าขอแนะนำสายครัวมาก็ได้เที่ยวฟรีอีกบ่
เขาเที่ยวเขาเที่ยวมอนี่ไปเที่ยวพี่
คือกันเนาะ
เออเขาหันไหนกันแต่ว่าตัวเขาได้คะแนนตัวใส่กว่าเออโอเคดีแล้ว
หรือว่าเฒ่าขอแนะนำเฒ่าง้อเนาะแนะนำเฒ่าง้อแนะนำเฒ่าข้อเนาะ
ดีนะเพราะว่าเพราะว่าต้องต้องการเขาถามอยู่แล้วล่ะ
ซ้ายขวา ซ้ายขวาเนาะเฒ่าเฒ่าขอไปแนะนำเฒ่าง้อเฒ่าข้อเนี่ยนะซ้ายขวาคือเก่าเฒ่าเฒ่าข้อก็ยังได้เที่ยวฟรีคือกันนี่นะนี่
เออ อืม
ບາດນີ້ຕໍ່ຕໍ່ໄປເນາະ ຖ້າວ່າຖ້າໝໍແນະນຳອີກຊ້າຍຂວາອີກກໍໄດ້ທ່ຽວຟຣີໃນໃນກາເຟທີ່ວ່າເຮົາຊື້ຂອງສິນຄ້າຂອງບໍລິສັດເຮົາໜຶ່ງຊຸດເນາະ ໜຶ່ງຊຸດຄືໜຶ່ງແຜ່ນຊາຍລາຄາ ໜຶ່ງໝື່ນສີ່ພັນ ບາດ ໄດ້ທ່ຽວຟຣີເນາະ ແລ້ວກໍໄດ້ຄ່າແນະນຳຕາມປົກກະຕິ ທີ່ວ່າຄືຂ້າພະເຈົ້າໄດ້
บ่นะ
ອະທິບາຍເນາະນີ້ເນາະ ກໍພີ່ນ້ອງບ້ານເຮົາກໍກໍຊິພໍເຂົ້າໃຈຢູ່ບໍ່ເນາະ ກໍຊິເຮັດນຳຢູ່ບໍ່ເນາະ
เจ็ด
ບໍລິສັດເຮົາ ຄືຂ້າພະເຈົ້າກໍຈົບເທົ່ານີ້ເນາະ ບໍ່ມີຫຍັງກໍຂໍມອບໃຫ້ທ່ານຕໍ່ໄປ
ไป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 .